คุณณัฐมนไปที่อำเภอพบพระ ผมเคยได้ยินว่าเขามีการปลูกอะโวคาโดกันเยอะ แต่ไม่รู้เลยนะว่ามีการปลูกทุเรียน
ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะคะ ลงพื้นที่ไปที่อำเภอพบพระที่จังหวัดตากค่ะ ชาวบ้านที่รวมไทยพัฒนา 8 นะคะเขารวมกลุ่มกันขายทุเรียนให้กับพ่อค้าไปรับซื้อถึงสวนนะคะ กิโลกรัมละ 120 บาท เพื่อที่จะส่งออกไปยังประเทศจีนค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะ จากพื้นที่บ้านรวมไทยพัฒนา 8 ค่ะ หมู่ที่ 6 อำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะ เดิมเนี่ยที่ชาวบ้านรวมไทยพัฒนา 8 จัดตั้งโดยกองทัพภาคที่ 3 กองทัพบกนะคะ ขอใช้พื้นที่จากกรมป่าไม้จัดสรรพื้นที่ทำกิน โครงการพพพ จัดสรรพื้นที่ทำกินพบพระเมื่อ 30 กว่าปีที่ผ่านมา โดยจัดสรรพื้นที่ทำกินให้กับเกษตรกร ครอบครัวทหารผ่านศึกครอบครัวทหารกองหนุน แล้วก็ครอบครัวอยู่พื้นที่ป่าคลองลาน โดยจัดสรรพื้นที่จำนวนครัวเรือนละ 20 ไร่ พื้นที่ปลูกบ้าน 2 งาน พร้อมทั้งบ้าน 1 หลัง พร้อมทั้งกับให้กล้าพันไม้ไผ่ตรง ลำไย ลิ้นจี่ กาแฟ อะโวคาโด แล้วก็อื่นๆ มาปลูกในพื้นที่ของเกษตรกรค่ะ
ซึ่งแต่เดิมอยากจะเล่าอย่างนี้ พื้นที่ก่อนนี้ท่านผู้ชมจะเห็นเขียวขจีอย่างเงี้ยนะ สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีการปลูกพืชเลื่อนลอย อย่างเช่นข้าวโพด ถั่ว ก็สร้างผลผลิตเป็นรายปี แต่หลังจากที่มีลงพื้นที่มาเมื่อ6 ปีก่อนเนี่ยเกษตรกรเขาเริ่มปิ๊งไอเดียว่าเอ๊ะปลูกข้าวโพดมันได้ปีต่อปีมันไม่ไหวหรอก มันรอแค่น้ำฟ้าน้ำฝน ผลผลิตอย่างนี้เนี่ยก็ขายได้แค่เพียงรอบเดียว ก็รวมตัวกัน ไปซื้อกิ่งทุเรียนพันธุ์หมอนทองจากหลาย ๆ พื้นที่เนี่ย มาลองปลูกดูซิว่าพื้นที่ที่พบพระบ้านรวมไทยพัฒนาเนี่ยมันจะปลูกได้ไหม 15 ปีผ่านไปท่านผู้ชมดูผลงานเอาเถอะ ซึ่งปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกๆนะครับที่จะผลผลิตออกมาต่อรายสร้างกำไรเงินล้านนะฮะกำไรเงินล้านเลยทีเดียว และคราวนี้ พอมีผลผลิตในพื้นที่ใด แน่นอนเขาเรียกว่าจะมีลงรับซื้อทุเรียน
ค่ะ
เหล่านี้เนี่ยก็จะแพ็กเกรดคัดคุณภาพส่งออกจากไปต่างประเทศขายนะครับ แต่ถ้าเกิดเรา มารับซื้อถึงสวน กิโลกรัมละ 120 บาท หมอนทองลูกหนึ่งก็เกินโลแล้วจ้า
ใช่
5 โลขึ้นครับ ในภาพรวมนะครับ ปีนี้เนี่ยกลุ่มผู้ปลูกทุเรียนบ้านรวมไทยพัฒนาจะมีรายได้จากการขายทุเรียน 4-5 ล้านบาท เท่านั้นเอง ปีนี้ปีแรก
ค่ะ
ผลผลิตถึงออกนะครับ ก็หลังจากนี้ไป ถ้ามีการส่งเสริมในเรื่องของวิทยาการการปลูกเข้าไปด้วยเนี่ยก็จะได้เห็นว่าเกษตรกรเองเนี่ยก็จะสร้างกำไรจากทุเรียนเนี่ยได้มากกว่านี้อีกมากมายนะครับ
ค่ะ
อันนี้เผื่อท่านผู้ชม เฉียดไปแถวอำเภอพบพระลองไปชิมดูครับ ว่าทุเรียนหมอนทอง ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขนาดนี้หมอนทองแล้วเนาะ
หมอนทอง
ลูกขนาดทุเรียนเนี่ย ก็ ลองมาเล่าสู่กันฟังบ้างว่ารสชาติเป็นเช่นไรนะครับ